จากความคิดเล็กๆสู่ภาพใหญ่ การอนุรักษ์สัตว์ใกล้สูญ นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวกำเนิดชีวิตใหม่ ละมั่ง ครั้งหนึ่ง ละมั่งเคยมีอยู่จำนวนมากเกือบทุกผืนป่าเมืองไทย ทว่าต่างทยอยสูญสิ้นพันธุ์ ด้วยเหตุผลของการถูกล่าและการถูกบุกรุกพื้นป่า คงเหลือไว้เพียงละมั่งในสวนสัตว์ และสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเท่านั้น ในทุกวันนี้ ภาพที่เห็นอยู่นี้คือหนึ่งมุมมองที่เต็มไปด้วยความประทับใจ บ่งบอกให้เรารู้ว่า ธรรมชาติที่สวยงามอันอุดมไปด้วยความสมบูรณ์ของผืนป่า และเหล่าสรรพสัตว์นั้น มันไม่ได้เกิดขึ้นได้โดยง่ายเพียงแค่วันสองวัน หนึ่งเดือน หรือหนึ่งปี แต่ต้องอาศัยเวลานับสิบ นับร้อย นับพันปีเลยทีเดียว กว่าจะมาเป็นภาพความทรงจำมิรู้ลืม หากย้อนเวลากลับไปเมื่อวันวาน ใครๆต่างรู้ว่า ทั่วทั้งผืนป่าเมืองไทยเต็มไปด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ สัตว์ป่านานาชนิดอาศัยอยู่ภายใต้เงาไม้ใหญ่ที่ร่มรื่น มีสายน้ำที่รินไหล ภายในบ้านของพวกมันอย่างมีความสุข แต่วันนี้ภูเขาหลากลูกถูกทำลาย ไม้ใหญ่กลายเป็นท่อนซุง ลำธารเริ่มแห้งขอด สัตว์ป่าถูกไล่ล่าโดยมนุษย์อย่างคึกคะนอง ส่งผลให้พวกมันต้องล้มตายและสูญสิ้นพันธุ์เมื่อป่ากำลังจะหายไป แล้ววันหน้าก็ไม่อาจคาดคิดถึงความเป็นไปของผืนป่าและชีวิตสัตว์ป่าเหล่านี้ได้ ดังเช่นละมั่งสัตว์ป่าสงวนหนึ่งในสิบห้าชนิดของไทย ที่ครั้งหนึ่งได้อาศัยอยู่ในป่าเมืองไทยเป็นจำนวนมาก ทั้งละมั่งพันธุ์ไทยที่กระจายพันธุ์อยู่ในประเทศไทย ลาว กัมพูชา เวียดนาม และละมั่งพันธุ์พม่า ซึ่งพบตามบริเวณตะเข็บชายแดนไทยพม่า จนเมื่อวันเวลาผ่านไป เกิดวิกฤตการณ์บุกรุกทำลายป่า รวมถึงการไล่ล่าสัตว์ป่าเพื่อเป็นอาหารและเครื่องประดับ ทำให้สถานการณ์สัตว์ป่าดังเช่นละมั่งในปัจจุบัน อยู่ในสถานะสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ แต่คาดว่ายังคงมีให้เห็นตามบริเวณเทือกเขาพนมดงรัก ชายแดนไทยกัมพูชา และบริเวณเทือกเขาตะนาวศรี ชายแดนไทยพม่า นี่คือความจริงที่มิอาจปฏิเสธได้
ครับคำว่าละองละมั่งนี้ก็เป็นชื่อเรียกสัตว์ป่าสงวนหนึ่งในสิบห้าชนิดของประเทศไทยนะครับเดิมทีเนี่ยเราก็ ว่ากันว่าคำว่าละมั่งเนี่ยเป็นชื่อที่เรียกที่ใช้สำหรับ ตัวเมียแล้วก็ลูกที่ยังไม่มีเขาส่วนคำว่าละองเนี่ยเรียกเพศผู้นะครับ แต่คราวนี้เนี่ยผมลองสืบค้นดูที่มาที่ไปของชื่อเรียกเนี่ย ผมตัวผู้นี้ก็ท่านก็เรียกละมั่งไม่มีคำใดๆที่เกี่ยวกับละอง ตัวนี้ นะครับในกรทุกอย่างของของไทย ไม่ว่าจะเป็นของเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรของสุนทรภู่ของกรมพระยาปรมานุชิตชิโนรสเรียกละมั่งอย่างเดียวละมั่งเราก็บรรยายว่าตัวผู้เป็นยังไงตัวเมียเป็นยังไง ผมมองแล้วดูแล้วก็ถือว่าจัดว่าเป็น เป็นกวางที่มีรูปร่างโสดสะองแล้วก็สวยงาม สวยงามโดยเฉพาะส่วนเขาเนี่ยจะสวยกว่าของกวางป่าแต่จะไม่สวยเท่าเขาเนื้อสมันแต่ก็สวยกว่ากวางอื่นๆ ถ้าเทียบแล้วก็ เป็นสัตว์ที่หายากแล้วก็หมดไปจากแหล่งธรรมชาติของบ้านเรา มันเลยได้เป็น ได้รับการจัดเป็นสัตว์ป่าสงวนของของประเทศไทยประชากรละมั่งทั่วโลกเนี่ยจริงๆแล้วเราคงมองเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งคือที่อยู่ตามธรรมชาติแท้ๆนะครับ ที่อยู่ตามธรรมชาติแท้ๆเนี่ยอย่างในกัมพูชาจะมีราวๆ หกร้อยตัวไม่น่าเกินจากนี้นะครับ แล้วก็ในลาวนี่ก็ประมาณไม่น่าจะถึงสามสิบตัว ในเวียดนามหมดไปแล้วในประเทศไทยหมดไปแล้วคราวนี้ในส่วนที่สองที่อยู่ในการดูแลหรือในการจัดการของของมนุษย์เราซึ่งเราถือว่าเป็นในรูปของการรักนอกถิ่นกำเนิดเนี่ย ก็มีอยู่ตามสวนสัตว์หรือสถานีเพาะเลี้ยงอะไรต่างๆที่ที่มีอยู่เนี่ย ถ้าเป็น ละมั่งชนิดย่อยที่เป็นพันธุ์ไทยเนี่ย ปัจจุบันนี้ก็พบอยู่ในสถานที่เลี้ยงในในในสามประเทศในกัมพูชานะครับในกัมพูชา ก็มีอยู่ราวๆสักสิบตัวในเมืองไทยจะมีมากกว่าที่อื่นๆเมืองไทยมีประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ตัวปัจจุบัน ก็มีอยู่ที่องค์การขององค์การสวนสัตว์ที่สวนสัตว์เขาดิน อีกประชากรหนึ่งอยู่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าบางละมุงของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าพันธุ์พืช แล้วก็อีก กลุ่มประชากรหนึ่งเหลือ สามสี่ ตัวในสวนสัตว์ที่กรุงปารีสคราวนี้มาดู ละมั่งพันธุ์พม่าที่เราเรียกกันเนี่ยประเมินประชากร ตามตัวเลขก็น่าจะไม่เกิน สามพัน ตัว แต่ก็ถือว่ามีจำนวนค่อนข้างมากในโดยเฉพาะ ในประเทศไทย
นอกจากการถูกล่าและป่าซึ่งเป็นแหล่งที่อาศัยถูกทำลายลงแล้วนั้น ธรรมชาตินิสัยของละมั่งที่ชอบอาศัยอยู่ตามทุ่งโล่งหรือป่าโปร่ง จึงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญที่ทำให้ละมั่งถูกไล่ล่าได้โดยง่าย ประกอบกับพื้นที่ซึ่งเป็นทุ่งโล่งและป่าโปร่ง มักเป็นพื้นที่แรกๆที่ถูกบุกรุก เปลี่ยนเป็นพื้นที่เกษตรกรรมหรือที่อยู่อาศัยของคนในพื้นถิ่น ทำให้ประชากรละมั่งในป่าธรรมชาติ ลดน้อยลงและต้องกระจัดกระจายเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยไม่สามารถแพร่ขยายพันธุ์ในวัฏจักรชีวิตแบบเดิมๆตามธรรมชาติได้อีกต่อไป
ผมว่ามองดูว่าศัตรูตามธรรมชาติเนี่ยละมั่งนี้ก็เป็น สัตว์ป่าที่ไม่แตกต่างจากกวางกระทิงวัวแดงอื่นๆเพราะเขาก็ถ้าในพื้นที่เขามีเสือโคร่งนะครับมีเสือโคร่งเสือดาว มีฝูงหมาในอยู่อันนี้เขาก็แน่นอนฮะคงจะต้อง ตกเป็นเหยื่อของสัตว์เหล่านี้แต่จุดหักเหที่สำคัญก็คือมนุษย์เรา เพราะมนุษย์เรานี่ล่าไม่ได้ล่าเพราะว่าเนื้อหรือบางทีล่าเพราะว่าเขาที่สวยงามของเขาอันนี้ ตัวนี้ก็เป็นปัจจัยแล้วยิ่งในยุคที่มีปืน เพราะเขาอยู่ในที่โล่งเนี่ยอันนี้ก็จะยิงล่าได้ง่ายมากกว่าสมัยโบราณที่ใช้หอก ใช้แล้วดักหรืออะไรเนี่ยอันนี้ปืนเนี่ยยิงส่องไฟยิงตอนกลางคืนอะไรก็ได้ง่ายนะเพราะว่าเขาอยู่ในที่โล่ง คราวนี้เรามามองดูภัยคุกคามในรูปที่สองนอกจากการล่าแล้วก็คือ การสูญเสียถิ่นที่อาศัยแหล่งที่อยู่ของละมั่งที่ดีในที่ราบภาคกลาง ในที่ราบผืนป่าเต็งรังภาคอีสานพวกนี้โดนเปิดออกเป็นนาข้าวหมด นาข้าวหมดอันนี้อันหนึ่งพอเปิดเป็นนาข้าวหมดก็จะไม่มีป่าเต็งรังที่เหลืออยู่ในขณะที่พวกที่เป็นป่าดงดิบหรือพื้นที่ที่เป็นภูเขาสูงไม่ใช่เป็นที่ราบลุ่มต่ำเนี่ย พื้นที่ส่วนนั้นยังอยู่มันจะมีกวางยังมีสัตว์อื่นๆเหลืออยู่แต่พวกละมั่งพวกวัวแดงนี่จะ หมดไปพร้อมกับถิ่นอาศัยที่โดนเปลี่ยนแปลงไปเป็น ไปเป็นนาข้าวไปเป็นหมู่บ้านพูดถึงละมั่งตามธรรมชาตินี่ไม่ไม่มีคนรู้จักแม้กระทั่งนักวิชาการเราก็มองไม่เห็นว่ามันอยู่ยังไงมันกินอะไร
เมื่อเมื่อสามสิบปีที่แล้วเนี่ยละมั่ง ถูกล่าแทบจะหมดป่าจากเมืองไทยเลยนะฮะ เนื่องจาก โดยเฉพาะตัวผู้เนี่ยนะครับเขาเนี่ยมันจะมีลักษณะพิเศษคือโค้งเหมือนเสี้ยวพระจันทร์นะครับ นั้นมันจะเข้าไปอยู่ในในป่าทึบเนี่ยลำบาก โดยเฉพาะป่าที่มีเถาวัลย์นะครับ กิ่งเขาเนี่ยจะไปติดพวกเถาวัลย์หรือว่ากิ่งไม้งั้นมันจะออกมาอยู่ในที่โล่ง พอออกมาอยู่ในที่โล่งเนี่ยมันก็ง่ายต่อการที่คนเนี่ยจะไปยิงนะครับก็ทำให้ถูกล่าเนี่ยแทบจะหมดประเทศไทยเลยนะครับกอบกับมีการตัดไม้ทำลายป่าอย่างหนักนะครับก็ทำให้จำนวนของละมั่งเนี่ยลดลดลงมาจนจนแทบจะหมดจากประเทศไทยพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี สองห้าหนึ่งสาม ที่เรามีฉบับแรกเนี่ย ก็ประกาศ ละมั่งเนี่ยเป็นสัตว์ป่าสงวนนะครับ ตอนนั้นด้วยนะครับ เพราะว่ามันใกล้จะสูญพันธุ์นะครับคือยังมีเหลือประปรายยังไม่สูญพันธุ์แบบเนื้อสมันอันนั้นอันนั้นสูญพันธุ์มาจากประเทศไทยและของโลกเลยนะฮะแต่ว่าของเรายังเหลือประปรายแต่ว่าแทบจะไม่เห็นเลยสมัยนั้นนะครับ
เมื่อประชากรของละมั่งในบ้านเราถูกคุกคามจนเรียกได้ว่าสูญสิ้นไปจากแหล่งอาศัยในธรรมชาติ แต่ก็ยังนับว่ามีความโชคดีหลงเหลืออยู่ เมื่อองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ มีเป้าหมายในการอนุรักษ์สัตว์ป่าสำคัญของไทยมิให้สูญ ด้วยการเพาะขยายพันธุ์ละมั่งในสภาพการเพาะเลี้ยงนอกถิ่นอาศัย เพื่อเพิ่มจำนวนประชากรละมั่งทั้งสองชนิดย่อยทั้งละมั่งพันธุ์ไทยและละมั่งพันธุ์พม่า ก่อนนำปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ก็ความจริงองค์การสวนสัตว์เนี่ยนะครับเราทำงาน ในภารกิจหลักสี่ด้านนะครับคืออนุรักษ์วิจัยให้การศึกษาพักผ่อนหย่อนใจนะครับซึ่ง งานเกี่ยวกับละมั่งเนี่ยนะครับก็จะเกี่ยวข้องกับทั้งเรื่องงานอนุรักษ์นะครับแล้วก็งาน งานวิจัยนะครับ หลายๆงานที่เราทำเนี่ยก็ถือว่าเป็นงานที่ เป็นงานวิจัยนะครับอย่างเช่น เรื่องละมั่งหลอดแก้วนะครับหรือแม้กระทั่งน้องอั่งเปาซึ่งเกิดมาจาก การผสมเทียมนะครับเหล่านี้เนี่ยก็ยังอยู่ในขั้นของงานวิจัยถ้าสมมติว่าเราสามารถผสมเทียมได้บ่อยๆทำการ ทำผสมแบบหลอดแก้วได้บ่อยๆเนี่ยนะครับงานพวกเหล่านี้เนี่ยก็จะกลายเป็นงานอนุรักษ์ไปนะครับ เสร็จแล้วเมื่อเรามีละมั่งมากขึ้นเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าในประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ มี ละมั่งเนี่ยได้สูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติแล้ว อย่างน้อยก็สี่สิบปีแล้วนะครับ ก็ อยากให้ประเทศไทยเราเนี่ยมีละมั่งกลับ กลับคืนมานะครับหมายถึงว่าอยู่ในธรรมชาติ แล้วก็สามารถที่จะดำรงชีวิตของเขาเองในธรรมชาติได้นะครับ
คือคือละมั่งของสวนสัตว์ดุสิตเนี่ย มีอยู่ สองพัน ย่อยนะครับ <coughs> คือสายพันธุ์ทางด้านพม่าคือทางด้านภาคตะวันตกของเรา มีค่อนข้างเยอะ แล้วก็ละมั่งสายพันธุ์ไทยนะครับ ซึ่งอยู่ทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือติดกับประเทศกัมพูชานะครับตรงชายแดน อันนี้มีน้อยมากครับเกือบจะสูญพันธุ์ซึ่งในในในระยะนั้นเมื่อสักประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ปีเนี่ย ทั้งสองสายพันธุ์เนี่ย ในประเทศไทยเนี่ยแทบไม่มีเลย นะครับถูกล่าหมดเลย ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเมื่อ ห้าสิบหกสิบ ปีตอนนั้นเนี่ย ละมั่งจาก กระจายอยู่ในภาคเหนือ ภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันตกนี่เยอะมากแล้วก็ถูกคนล่าจน หมดประเทศไทยเลยนะครับ เหลือน้อยมาก <coughs> ก็พยายามที่จะหามาตอนแรกเนี่ยเราได้สายพันธุ์ย่อยของพม่ามาก่อนทางด้านจังหวัดตากจนถึงกาญจนบุรี เขาใส่กระชุหมูนะฮะที่ใส่หมูขายนะครับเอามาขาย ก็ เอาเข้ามาปุ๊บก็พยายามที่จะรักษาให้รอดนะครับก็ โชคดีว่ารอดชีวิตนะครับก็เอามาเลี้ยงในสวนสัตว์ดุสิตนะครับ ประมาณสัก ห้าถึงหก ตัวนะฮะแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราสามารถที่จะขยาย ละมั่งสายพันธุ์พม่าเนี่ยได้ได้เยอะมากนะครับ ส่วนละมั่งสายพันธุ์ไทย นะครับเราได้มาจากทางด้าน ทางด้านชายแดนติดกับประเทศกัมพูชา ได้มาสองตัว ตัวผู้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวเมียตัว ก็พยายามประคบประงมขึ้นมาตอนนั้นประมาณสักเกือบสามสิบปีนะที่ได้มา ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ปี เราเลี้ยงดูมาประมาณสัก สามถึงห้า ปีก็ตกลูกมาตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ทยอยเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆในเวลาเดียวกัน ละมั่ง สายพันธุ์พม่าก็ มีจำนวนมากขึ้น นะครับเป็นเงาตามตัวแต่เรามุ่งมุ่งเน้นไปที่สายพันธุ์ไทยเพราะว่ายังมีน้อยนะครับ สำหรับการขยายพันธุ์ในอดีตที่ผ่านมานะครับ เป็นการให้เข้าผสมพันธุ์ตามธรรมชาติ เมื่อเราเอาเข้ามาเลี้ยงในที่กักขังหรือว่าในกรงเลี้ยงแล้วเนี่ยนะฮะเราต้องบำรุงรักษาร่างกายเนี่ยให้ปราศจากโรคติดต่อแล้วก็ให้สุขภาพร่างกายเนี่ยแข็งแรง เพื่อที่ทั้งตัวเมียกับตัวผู้เนี่ยจะได้สามารถที่จะ ผสมพันธุ์หรือว่าขยายพันธุ์ได้นะครับงั้นเมื่อเมื่อเราดูแลแข็งแรงอาหารการกินเนี่ยครบหมู่แล้วนะฮะ สัตว์ก็จะผสมพันธุ์แล้วก็ตกลูกออกมานะครับซึ่งเวลาตกลูกก็ต้องมาเฝ้าดูแลว่าไม่มีภาวะเกิดความผิดปกติขึ้นที่ตัวแม่หรือว่าตัวลูกเช่นอาการคลอดยาก ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะคลอดเมื่อ ในในเวลากลางคืนนะครับยกตัวอย่างเช่นประมาณเที่ยงคืนหรือว่าตีหนึ่งตีสองแล้วต้องมาเฝ้าดูเพราะว่าถ้าเกิดมีปัญหาเช่นการคลอดยากเช่นลูกออกมาแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะ ออกมาจากช่องคลอดแม่ได้คาอยู่ที่ช่องคลอดแม่เราก็สามารถที่จะเข้าไปจับแม่หรือว่าบังคับแม่เนี่ยแล้วก็ทำการช่วยลูกเนี่ยได้ทันเวลานะครับงั้นเมื่อเมื่อการดูแลเอาใจใส่เนี่ยอย่างใกล้ชิดก็ เราก็สามารถที่จะได้ลูกของละมั่งพันธุ์ไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นมา จนนำมาสู่การใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในปัจจุบันก็ทำให้เกิดการ เพิ่มจำนวนขึ้นนะครับในเวลารวดเร็ว
เป้าหมายคือทำอย่างไรนะครับให้ละมั่งที่มีอยู่ในสวนสัตว์เกิดจากการเพาะเลี้ยงเนี่ยกลับไปอยู่ในธรรมชาติได้อย่างยั่งยืนนะครับด้านหนึ่งก็คือเราอยากจะเห็นประชากรที่มันออกลูกออกหลานได้ตามธรรมชาตินะครับ สามารถจะอยู่ในธรรมชาติได้เองหาอาหารกินเองสืบพันธุ์ได้เองแล้วก็หนีภัยจากสัตว์ผู้ล่าไม่ว่าจะเป็นเสือโคร่งเสือดาวเสือดำหรือว่าหมาในหรือว่างูนะครับได้ตามธรรมชาติเมื่อนั้นเราก็จะถือว่าเรามีความสำเร็จแล้วมันก็คงไม่ใช่ประชากรที่เดียวมันอาจจะต้องมีสักสอง สาม สี่ป่านะครับที่มีละมั่งกลับคืนไปอยู่ในธรรมชาติ เช่นเดียวกับสัตว์ป่าชนิดอื่นๆสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องติดตามให้ได้ว่าปล่อยไปแล้วเนี่ยมันรอดหรือไม่รอดมันสำเร็จหรือไม่สำเร็จอย่างไรนะครับแล้วเราจะต้องมีการประเมินกันยาวๆนะครับโปรเจกต์แบบนี้เนี่ยคงไม่สามารถจะบอกได้ว่าสำเร็จหรือล้มเหลวภายในสองปีสามปีห้าปีนะครับอาจจะต้องมองกันยาวๆเป็นสิบปีนะครับจะเห็นได้ว่าเราคงจะต้องลงทุนลงแรงลงทรัพยากรกันเยอะมากในการช่วยให้สัตว์ป่าชนิดหนึ่งเนี่ยกลับมามีโอกาสอยู่รอดได้ตามธรรมชาติขณะเดียวกันเราลองคิดดูครับว่าถ้าเกิดเราให้เขาอยู่ตามธรรมชาติอยู่แล้วดั้งเดิมเขาไม่สูญพันธุ์ไปเนี่ยเราคงไม่ต้องมาเหนื่อยกันถึงเหมือนทุกวันนี้นะครับก็อยากจะฝากให้ประชาชนคนไทยเนี่ยช่วยกันอนุรักษ์สัตว์ป่าที่มีอยู่อย่าไปคิดว่าโอ๊ยบางอย่างยังมีเยอะอยู่เลยนะครับไปล่ามาไปจับมาเลี้ยงหรือว่า ทำลายนิดหน่อยก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับอันเป็นทัศนคติที่คิดว่าอยากจะฝากให้คนรุ่นใหม่ช่วยกันคิดนะครับว่ามันถูกต้องหรือไม่นะครับ จริงๆแล้วการรักตามธรรมชาติเนี่ยเราอยากจะให้ธรรมชาติเขาดูแลตัวเองนะครับทั้ง ถิ่นที่อยู่อาศัยทั้งป่าทั้งน้ำทั้งทะเลทั้งภูเขาเนี่ยแล้วก็สัตว์ป่าที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยนะครับให้มันเกิดการดูแลตัวเองตามธรรมชาติเราคงจะต้องไม่ไม่ต้องมาทำตรงนี้นะครับเมื่อธรรมชาติมันดูแลตัวเองได้อยู่แล้วนะครับ
ด้วยความประทับใจในสิ่งที่เห็น ทำให้คนเราแสวงหาวิธีการต่างๆนานาในการที่จะนำสิ่งนั้นมาชื่นชมในวันข้างหน้า เช่นเดียวกับละมั่ง ใครอยากเห็นละมั่งในเมืองไทยต้องรู้ว่า หากคนยังทำร้ายผืนป่าและไล่ล่าพวกมันอยู่ ก็ไม่มีวันที่พวกมันจะอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้ เอาล่ะ เมื่อเราเห็นภาพชีวิตเช่นนี้แล้ว สิ่งพิเศษสำหรับชีวิตละมั่งในวันนี้ คือช่วงเวลาดีๆ เมื่อประเทศไทยเราประสบความสำเร็จก้าวแรกอันน่าภาคภูมิใจ จากการที่องค์การสวนสัตว์ร่วมกับพันธมิตรทางวิชาการ ได้พัฒนาวิจัยต่อยอดในการใช้เทคโนโลยีทางการสืบพันธุ์ชั้นสูง ด้วยการผลิตตัวอ่อนละมั่งพันธุ์พม่า เพื่อเป็นต้นแบบละมั่งพันธุ์ไทย ด้วยวิธีการปฏิสนธิภายนอกร่างกาย หรือ ไอ วี เอฟ จนประสบความสำเร็จในการให้กำเนิดละมั่งหลอดแก้วเป็นครั้งแรกในโลก เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่นับเป็นหน้าสำคัญของประวัติศาสตร์การวิจัย และอนุรักษ์สัตว์ป่าสงวนของไทย
ในเรื่องของการผลิตตัวอ่อนหลอดแก้วเนี่ย วัตถุประสงค์เนี่ยก็คือต้องการเพิ่มความหลากหลายทางพันธุกรรมนะคะซึ่งเราสามารถที่จะเก็บเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะคะมาจากแหล่งต่างๆเช่นอาจจะเป็นสวนสัตว์อื่นๆนะคะโดยที่ไม่ต้องย้ายตัวสัตว์เข้ามาผสมโดยธรรมชาตินะคะซึ่งเซลล์สืบพันธุ์เหล่านั้นเราอาจจะแช่แข็งไว้นานนะคะเราต้องการที่จะใช้ขยายพันธุ์เมื่อไหร่เนี่ยก็สามารถนำเอาเซลล์สืบพันธุ์อันนั้นหรือว่าตัวอสุจิแช่แข็งนั้นเนี่ยมาละลายแล้วก็มาผลิตเป็นตัวอ่อนขยายพันธุ์ต่อไปนะคะ โดยวัตถุประสงค์หลักเนี่ยก็คือเราต้องการที่จะ คัดเลือกแม่ที่มีพันธุกรรมดีมาผสมกับพ่อที่มีพันธุกรรมดีซึ่งพ่อหลักตัวนั้นเนี่ยอาจจะอยู่จากสวนสัตว์อื่นหรือว่าประเทศอื่นเราสามารถที่จะนำเอาตัวอสุจิแช่แข็งนั้นเนี่ยมาละลายแล้วก็มาเลี้ยงร่วมกับไข่ซึ่งเก็บมาจากคุณแม่นะคะแล้วสามารถที่จะผลิตลูก ที่มีพันธุกรรมระหว่างดีระหว่างพ่อกับแม่มารวมกันนะคะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของวงรอบในการผลิตลูกสัตว์ด้วยปกติเนี่ยปีหนึ่งเราสามารถแม่ละมั่งตัวหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะผลิตลูกได้ตัวหนึ่งแต่ถ้าเกิดเราใช้กระบวนการผลิตตัวอ่อนหลอดแก้วเนี่ยเราสามารถกระตุ้นให้ได้ตัวอ่อนทีละเยอะๆนะคะแล้วก็สามารถย้ายฝากสู่แม่ตัวรับทำให้พันธุกรรมของเขาเนี่ยมีการกระจายพันธุ์อย่างรวดเร็วนะคะกับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือ แม่ละมั่งบางตัวไม่สามารถที่จะตั้งท้องได้เองตามธรรมชาตินะคะเราจึงต้องเอา วิธีการผลิตตัวอ่อนหลอดแก้วเนี่ยเข้ามาช่วยในการกระตุ้นให้ได้ไข่จำนวนเยอะๆแล้วก็เอาไปฝากสู่แม่ตัวรับ นะคะวิธีการนี้ก็จะช่วยในเรื่องของความหลากหลายทางพันธุกรรม
การนำเทคโนโลยีขั้นสูงมาประยุกต์ใช้กับสัตว์ป่า ดังเช่นการผลิตตัวอ่อนละมั่งหลอดแก้วนั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย ทุกขั้นตอนล้วนมีอุปสรรคและมีโอกาสล้มเหลวได้ทั้งหมด เริ่มตั้งแต่การเก็บเซลล์ไข่แข็ง และอสุจิที่มีโอกาสตายภายหลังการแช่แข็ง แม้เมื่อปฏิสนธิแล้วก็อาจตายและไม่สามารถพัฒนาเป็นตัวอ่อนได้ หากเราย้อนกลับไปดูข้อมูลทางวิชาการก่อนหน้านี้ของสถาบันสมิธโซเนียนแห่งสหรัฐอเมริกาได้เคยพยายามผลิตละมั่งหลอดแก้วพันธุ์พม่ามาแล้ว แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จในการให้กำเนิดละมั่งหลอดแก้วได้
จากปีที่ผ่านๆมาเนี่ยเราใช้ละมั่งพันธุ์พม่าเป็นต้นแบบนะคะซึ่งมีจำนวนประชากรประมาณพันกว่าตัวในประเทศไทย เป้าหมายถัดมาก็คือการใช้ ตัวสุจิแล้วก็ไข่จากแม่ พ่อพันธุ์ไทยนะคะซึ่งมีจำนวนจำกัดนะคะในประเทศไทยมีอยู่ประมาณไม่ถึงหกสิบตัว ก็ทำให้ทางทีมงานเนี่ยเป็น มีมีความมุ่งมั่นที่จะทำงานวิจัยต่อยอดนี้เพื่อที่จะเพิ่มจำนวนประชากรอาจจะนำเซลล์สืบพันธุ์มาจากต่างประเทศนะคะ เพื่อที่จะมีการแลกเปลี่ยนพันธุกรรมกันกับพันธุกรรมของทางสวนสัตว์หรือว่าของสถานีเพาะเลี้ยงนะคะจากการทำวิจัยดังกล่าวเนี่ยเราก็จะได้ละมั่งที่มีจำนวนมากขึ้นนะคะแล้วก็มีพันธุกรรมที่ดีนะคะหลังจากนั้นเนี่ยโครงการถัดไปก็คือในเรื่องของการปล่อยละมั่งคืนสู่ธรรมชาตินะคะละมั่งเหล่านั้นก็จะสามารถอยู่รอดปลอดภัยได้ในป่า
การกำเนิดลูกละมั่งหลอดแก้วตัวแรกของโลกนี้ นับเป็นความสำเร็จในระดับโลกขององค์การสวนสัตว์ในทศวรรษแห่งความหลากหลายทางชีวภาพที่เกิดจากความร่วมมือของนักวิทยาศาสตร์ไทยและพันธมิตรทางวิชาการระดับโลกทำให้ศักยภาพของไทยเป็นที่รู้จักและยอมรับในระดับนานาชาติ นอกจากละมั่งหลอดแก้วซึ่งใช้เทคโนโลยีขั้นสูงมาเพาะขยายพันธุ์แล้วนั้น ยังมีอีกหนึ่งความสำเร็จในการนำเทคโนโลยีด้านการผสมเทียมละมั่งพันธุ์พม่ามาใช้ในการเพาะขยายพันธุ์เพื่อเป็นต้นแบบในการอนุรักษ์และขยายพันธุ์ละมั่งพันธุ์ไทย และนี่คืออั่งเปาความสำเร็จในการผสมเทียมละมั่งครั้งที่สองของโลกของไทยก่อนปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสครบรอบ แปดสิบสี่ พรรษา และการปล่อยคืนอั่งเปาละมั่งพันธุ์พม่าสู่ธรรมชาตินี้จะเป็นเช่นไร ต้องมาติดตามกันต่อไป มาร่วมกันอนุรักษ์ละมั่งก่อนเหลือเพียงแค่ภาพถ่ายไว้ให้ลูกหลาน